เอาเราเนี่ยเอา
บ่หลายดอกครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเดี๋ยวผ่านมาทางนี้ครับมายังมาเรื่อยๆครับถ้ามาหาผักไปลวกกิน
มาหายังพันเงา
หาผักเหรอครับ หาผักไปลวกครับ
โอ้พี่น้องอยู่ในป่าเหมือนว่ากันหาผัก พันเงาหาอยู่
อันนี้กำลังเป็นพ่อดอกมันครับพี่น้องนี่กำลังสิออกดอกวะ ว่าล่ะเชี่ยมันเม็ดบ่ครับคุณอ่ะ โอ้แม่นครับคุณดอกมันเห็นบ่คุณอ่ะอุ้ยสุดยอดเลยเป้าตอมเลย แม่นเหมือนเลยของแซ่บ ของแซ่บครับพี่น้องเห็นบ่นี่ เห็นเชี่ยบ่ครับนี่จูมดอกกันนี่ผักดอกขิงกำลังสิบานนี่โคตรหอม ถ่าย
แกมันอยู่เลยบ่เลย
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
พี่
มัน
ฮะ
นี่
ถ่ายอยู่
28ได้ไง
ภาพยังไม่มา
ไปลวกกินกับป่นกับแจ่วบ้านเฮาครับ
เดี๋ยว
ถ่ายอยู่มันถ่ายอยู่
ฮะ
ครับครับนี่ครับโอ้ยเชี่ยบักงามเลยครับใบอ่อน
พอลงมึงดู
ลวกกินได้เหมือนละครับนี่ครับนี่ เห็นครับนี่เห็นดอกบ่ครับนี่นี่ดอกครับนี่เชี่ย สุดยอดเลย เดี๋ยวไปลวกครับ
ค้าง
นี่ครับ
อันนี้ลบก่อนนะ
เดี๋ยวเงาไหม
นี่ครับเห็นดอก นี่ครับเห็นดอก
คือมาอยู่นี่
นี่ดอกครับนี่นี่ดอกผักชีกำลังเป็นจูมครับ
เอามันก็นับอยู่จำ
อันนั้นมาอยู่
เป็นจูมครับนี่เป็นจูมนี่
มันถ่ายอยู่เนาะ
ลบก่อนบ่ เอาใหม่นะ
นี่ครับเป็นจูมเป็นดอก
สต็อปก่อนลบก่อน สต็อปก่อนเดี๋ยวเงาเดี๋ยว
เอา
สต็อปก่อน
มันถ่ายอยู่นี่
ลบเลยมันพูดแทรกไปทั่วแล้ว
เอาแต่มันถ่ายอยู่ไม่ต้องลบไม่ต้องลบ
ฮะ
ไม่เป็นไรเอาเลย มันเป็นธรรมชาติดี
นี่ครับนี่ครับดอกผักชีครับผักดอกขิก
อย่ามาปัดตัวก่อน
นี่ดอกขิกครับนี่ เนี่ยมื้อนี้กินในมื้อลวกเอาไปลวกครับเอาไปลวกกินในมื้อครับ
เดี๋ยวปัดตัวกันดิ
ไปหาไปเรื่อยๆ
เอาไปเรื่อยๆแล้วครับยอด
เบาเงา
เชื่อยานางกับมีหลายเลยครับพี่น้องกันแจงน้องใหม่เอาหาน้องใหม่มานี่โอ้ยผู้ใดต้องการเชื่อยานางนี่เดี๋ยวผมหา
หน้า
อีหยังนี่
ให้ก็ได้อันนี้ดอกอันยอดมันครับมันมีดอกครับนี่
ยอดหยังนี่
ยอดดอกผักขิกครับ
ยอดดอกผักขิก
ผักขิกผักดอกขิกอุ้ยไอ้นี่เปล่าตอบเห็นว่านี่ชายนี่สุดยอดเลยเห็นบ่นี่ดอก
โอ้นี่ดอก
เอ้ยนี่เห็นบ่นี่ครับพี่น้อง เนี่ยสุดเสียบเลยเกิน
เดี๋ยวเทดอกไม้เพิ่นเบิ่ง
เนี่ยเดี๋ยวออกมาให้เบิ่งดอกผักขิกนี่น้ำปลาน้ำธรรมชาติเลยครับพี่น้อง บ่าวยาวสรรหาเห็นบ่พุ่น พุ่นหอม ดมมันก็ได้วะ หอมคัก สุดยอดครับสุดยอด
เอาไปกินครับไอ้
เดี๋ยว ไปลวกกินกับป่นปลาก็ได้ครับ
กินกับน้ำแข็งใสได้ปะ
น้ำแข็งใส่บ่คือหรอกครับ แข็งใส่บ่คือเนี่ย
<laughs> มาคือติ
บ่คือครับบ่คือบ่คือ
เอาไปหาไปเรื่อยเอา
นี่โอ้ย
นี่ยอดดอกขิกพี่น้องกิน
ผักดอกขิกนะครับ
ลวกกินกับป่นวะนะบ่าวเนาว่ะ
อันเนี้ย ผักกระเดากำลังอ่อนเนี่ยไปเผากิน
ผักกระเดากินกับหยังกระแซ่บว่าตะลวกเขาว่า
กระเดากินกำลังอ่อนครับ นี่ครับ
กินกับน้ำหิวบ่อยได้ปะ
นี่มดแดงสงสัยสีบ่ทันนี่มีใครหรอกพี่น้องเนี่ย
โอ้ยเอาไว้แต่ใส่ลาปลามื้ออื่น
สงสัยเอาใส่ลาปลา เดี๋ยวพี่น้องนี่พาหาเดินสายครับ
หาน้ำต้นมันนะ
ปลาครับ
ไล่น้ำต้นมันลง
นี่ อันนี้ เอาสงสัยว่าท่านมีดอกครับนี่มันเป็นยอดครับเอายอดมันเป็นลวกครับ เนี่ยยอดอ่อนๆนี่ สุดยอดเลยครับ พี่น้องยอดผักตะนิ่มจะหลายครับ
เข้าไป
นี่ผักตะนิ่มเนี่ยเอาหมดเลยครับ
เอาหมดละ
ไม่เข้า
หากินหาอยากครับ มันบ่จะได้จังไหนล่ะมันบ่ ได้มี งานเฮ็ดงานล่ะบ่ได้เฮ็ดงานบ่มีเงินเดือนกิน เงินเดือนกินก็บ่มีหรอกครับเนี่ย
ไปไหน
หาอยู่หากินน้ำปลาน้ำดงไป
อายุหากินน้ำปลาไปนะครับนี่ นี่ครับยอดผักตะนิ่มอ่อนๆนี่
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีค่ะ
นี่ครับยอดผักตะนิ่มงามๆเห็นบ่ครับนี่โอ้ผักดอกขิกก็หลายผักดี สุดยอดเพิ่นอยู่หั่นเลยครับพี่น้องครับเพื่อนเห็นบ่ครับผักยอดผักดอกขิก อายุหาอยากคักอีหลีเลยครับโอ้ยบ่เหลือแนวกินหรอกครับ ว่าล่ะยอดผักดอกขิกโอ้สุดยอดเลยยอดมาให้ลวกมาให้บ่าวต๋อมแต๋มกินมื้ออื่น โคตรสุดยอดมันอยู่หั่นเลยเหรอครับ
พรุ่งนี้กินหมูไหม
มื้อเจียวหมู
หมูมาหันเดือ
ถ้าต้องการแกงแล้วไม่มาให้จัดได้แล้วครับผมจัดให้ได้เนี่ยยานั่งกับเทียบ
เนาะ เนาะ
ไก่ก็กินแล้วปลาก็กินแล้ว
เนี่ย อันนี้ครับนี่ตะเคียยานางทั้งนั้นเลยครับนี่
เจ๊อย่านั่งเขา
ใบยานางครับนี่ใบยานางแกงใส่หน่อไม้ครับสุดยอดมันเลย เคียยานางครับ มาครับมาทางนี้มานี่มาทางนี้มานี่โอ้ยยอดผักตะมิ่นกะงามครับพี่น้อง ยอดผักตะมิ่นกะงามเลยมื้อนี้
ไหน
ยินเอาหมดเลยครับพี่น้อง กินได้หมดครับ กินได้หมดครับกินได้หมดครับ
อะไรเนี่ย
เขาโคกเขาป้าหากิน
เจอไงหรือไปเอามา
อะไรนะ
เจอหรือไปเอามาจากบ้าน
โคกเขาป้าหาแบบนี้เหรอครับ
มาจากบ้านเนี่ย เอาจาก
โอ้ยมดแดงขันน้ำพี่น้องเลย
ดู ไปไหนไป
มดแดงกัดเหรอครับโอ้ยมดแดงหลายครับมดแดงหลาย
เอาหาเก็บผักเข้า
มดแดงหลาย
ไปเรื่อยๆ
มดแดงหลายครับมดแดงหลายครับมาทั้งที่ครับพี่น้อง
ไป
นี่ครับต้นแข้งผมเอาไปใส่ต้มไก่หันง่ามมาครับไทยเนี่ยมาตอบนี่ต้นแข้งผู้ใด
โอ้ต้นเชียง
เนี่ยยอดอ่อนๆเนี่ย
เอา
โอ้ยนี่เห็นบ่นี่ต้นแข้ง
เพื่ออยากได้เอามาใส่ต้มไก่ใส่ต้มไก่อย่างเดียววะคือต้มอย่างอื่นก็ได้
ต้มใส่ปลาคอใหญ่หางแซ่บนี่เห็นบ่นี่
โอ้ต้มใส่ปลาต้มใส่หยังก็ได้พี่น้องยอดเชียงกำลังอ่อนๆตัวนี้
ครับนี่ แข้งกำลังอ่อนๆนี่
เพราะว่าฝน มันช่วงนี้เป็นหน้าฝนเนาะ
นี่ ครับหน้าฝนหน้าฝนครับนี่โอ้ย
บัดนี้ บ่ว่าเป็นผักเป็นหยังงามเบิดทุกผัก
เนี่ยครับ
บ่าวเหย้ามาเอาไป
ใส่ต้มไก่ครับ
กินเบิดเลย เทิงผักเข่ง
เนี่ยครับได้ถุงยาง
เทิงยอดอิหยังก่อ
ยอดเข่งยอดอันผักขิกผักตำนิน
ผักยอดดอกขิก
ยอดดอกขิกยอดผักตำนิน
ยอดผักตำลึงกันบ้านเฮาก็ ผักตำลึงนั่นแหละ ไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆครับย่างน้ำสายหาเบิ้งครับนี่ หาเบิ้งครับโอ้ยเดี๋ยวนี้เอาจุ่มนี่ก่อนมาเอาตอม
ทางลงเรียบร้อย
ฮะ
หูคือดีเถอะวะ ลงมาผีเลยพี่น้องเลยมีหอดทางลงครับ
เอาหา ผักไปผักมามาพ่อไอ้คนป่าปะเนี่ย
คนปลาครับ
เอาคนป่า
คนปลา
เอาบ่าวยศ สวัสดีแฟนคลับเด้อ
ครับสวัสดีครับ
เอามาหยังอ่ะมาหยังอ่ะ
เอายศเมืองแปะ
มาหยังเนี่ย
มาทำเวทางให้นักท่องเที่ยวครับผม
โอ้ยดึกว่าผู้ใด พากันมาผักว่าพ่อบ่าวยศ กำลังเหยียดทางลงอยู่พี่น้อง
รีสอร์ทไปนั่งพักผ่อนนอนครับผม
ไม่เห็นรีสอร์ท อยู่ห้องว่าได้บ่เขาไล่หนีแล้วบ่
นี่โอ้ ค่าไฟเดือนละ 3,000
โอ้มาอยู่
โอ้
ป่าอยู่หยังพี่น้องกวนอ่ะ
โอ้เจาะ
กวนอ่ะทำเลป่าเขากำลังสิ บ่าวยศกำลังเหยียดทางลงให้
ดีตัวนี้แม่ดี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 
พ่อแม่พี่น้องได้ลงไป
แม่
เพราะว่าเป็นแฟนคลับ เพราะว่า
ท้ายลงฝุ่นเลยว่าเอาตอมฝุ่นลงไป
บ่าวยศ บ่าวบุ้ม กำลังสิไม่เห็นทางลง ไปข้างล่าง
ไปข้างล่างครับมันเป็นหุบเหวหุบห่วยหมดแล้วครับ
ได้ไง ไปบ่าวยาวไปหาผักตัว
มาเข้ามาตั้งที่ก่อนมาตั้งที่ก่อนเนาะ ต้นคอยกำลังงามครับพี่น้องต้นคอย ต้นคอยต้นคอย คอยครับอันนี้ก็ผักดอกขิกเหมือนกันนะครับ
ชัดเจ๋วเลย
ผักดอกขิกครับผักดอกขิกครับ พี่น้องครับ ดอกขิกครับผักดอกขิกครับ เก็บไปลวกกินกับป่นไปเสร็จแล้วครับพี่น้อง
ได้หลายไปแล้วเนี่ยพอถุงไป
ได้อยู่ครับได้เนี่ยอยู่ครับคุณ
โอ้ไก่ได้พ่อลวกหรอพี่น้อง
ลวกกินกับ
มื้อสิลวกมากิน
ป่นลวกมากินมื้อ
มื้อกับเขาที่ไอ้ทำการเก่ามาป่ะเนาะ
แมนครับแมน ทำการเก่าละกองเก่าละครับหนึ่งมาเต็มเต็ม เต็มเลยเหรอครับพี่น้อง
คือจักว่าผักขิก
ผักขิกอ้าว
ฮะ
พูดพ่อแม่ตะปูตะปาตะปูตะปูเพิ่นพากิน
โอ้ โอ้ตะปูตะปูเพิ่นพากินก็
เพิ่นพากินดอกขิกหอมแซ่บ
บ่แม่นว่าสิมาเก็บกินไปทั่วบ่แม่นเด้อสิ
บ่แม่นครับ ตะพอกับแม่เพิ่นเฮ็ด
ฮู้จักอยู่ว่าผักอีหยังอ่ะ
แม่นแม่นแม่นตะพอกับแม่เพิ่นพากิน
เพราะว่าบ่าวยาวนี่เพิ่น เกิดมาโดนแล้วครับ เป็นพี่ชายของแอดมิน
นี่ผักตะนินปลานี่
แต่ว่าแอดมินบ่ฮู้จักได้ดอกไอ้ผักขิกอ่ะ
นี่จักบ่นี่ครับผักตะนินปลานี่หมากมันสุกเหลียงเลยครับ
โอ้ผักตะนินปลา
นี่หน่วยมันกำลังดีอยู่นี่เห็นบ่มันสุกมาเหลียงกินดีกินที่
โอ้ อันนี้กินได้ดิ
กินได้ครับ
อันนี้นกแห่งมักเนี่ย
นกข้างมักมื้อนี่มื้อนี่นกมักนี่นี่พ่อคุ้มนี่ พักนี้พ่อแล้วเดี๋ยว
ระวังตกเด้อบ่าวยาวเว้ย
เอาไปเก็บยอดแถวนี้กันเดี๋ยวพักดอกสีเดี๋ยวงามเดี๋ยว
คืออยู่ต่ำแท้
มันงามนี่เอาอยู่นี่ละ
เนาะธรรมชาติดีเนาะหมาบ่เหี่ยวใส่ดอกดิ
เอาใส่ดอก ยันไปเจอคุมเก่าที่ล่ะบ้าบุ่มที่ล่ะ
<laughs>
เจอคุมก็ว่าผมบ่ไหวเลยครับนี่ อย่าลงมาพี่ละครับเลิกๆพี่ละ ยอด
โอ้บ่าวยาวหาอยู่หากินแบบ วิถีอีสานเลยพี่น้อง
หาแบบลวก เนี่ยครับยอดผักชีครับนี่หาเสาน้ำงาใหม่เลยครับ
นี่ละมันเป็นสมุนไพรอ่ะ อย่าหากินแต่อยู่ตลาดแล้วมันบ่แม่นดอกเนาะบ่าวยาว
เนี่ยครับอย่าไปซื้อหัวแม่มันนี่พักนี้ก็อยากออกมา
บ่แม่นว่าหาซื้อดอกบ่มีเงินซื้อ
กินในเมิดครับว่าไปลวกกินในเมิดเนี่ยมู่นี่ เนี่ยยอดอ่อนๆเนี่ย
เบิ่งดีๆนะ เป็น บ่แม่น เคลียร์อย่างอื่นบ่ไหวเด้อ
ตายเป็นเมิดทีมแล้วครับกันถึงยอดเยี่ย <laughs> ตายยอดทีมแล้วตอมแต้ม
ไปเรื่อยๆหาเรื่อยๆบ่าวยาว
ตอมแต้ม
บ่ต้องเฝ้าเอามีเวลาเบิดมื้อแล้วบ่ได้ไปไสหรอก
เนี่ยครับเนี่ย
อยู่นี่ละ ไป
โอ้ได้ละ
เงินก็ลวกกินกับป่นกับแจ่ว อื่นบ่ฮู้ว่าพาเหยาสิพากินหยังมื้ออื่นเนี่ย กำลังหาเมนูอยู่พี่น้อง กินเนื้อก็กินได้แล้ว
เอ้ยผักตะมิ่นครับ
วันนี้ลวกผักกับแจ่วกับป่นไปซั่นละ
ลวก ผักพริกอะ
เบิ่งดีๆเด้อ
เป็น
ถือข้างแตนมาเจ้
ครับตะมิ่นอ่อนๆนี่ครับเก็บมาเมียมือเลยครับผมอ่ะ นี่ครับ
นี่
ผักตะมิ่น
อย่าลืมกดติดตามเลยเด้อพี่น้อง
ยอดผักดอกพริกอีกครับโอ้ยงาม
เป็นกำลังใจให้บ่าวเหย้าในบ่าวเหย้าช่วงนี้
ช่วงโควิดนี่หากิน
บ่มีช่วงโควิดนี่บ่ได้เหตุการณ์งานดอก
หาเก็บผักกินไปสิล่ะครับพี่น้องเอ้ย กินแล้วอยากเสียเป็นตะนายเลยครับ
โควิดมันบ่แม่นกินอย่างเดียวเด้อพี่น้อง บ่แม่นกินแต่ปอดได้กินฮอด เงินฮอดสร้อยฮอดทองฮอดแหวน
นี่แหละครับ
กินฮอดมอเตอร์ไซค์มันจังน้อยนี่
ครับ
จังน้อยก็กินโฉนดที่ดินกินหยังไม่ทั่วนะมันบ่ว่าเนาะ
ต้นนี้มันมีคนหรอกครับว่าเขามันเป็นต้นยานะครับต้นสาบเสือต้นมันห้างบ้านผมเรียกต้นไม้มันห้างครับ
โอ้ ต้นสาบเสือคันคนไทยเขาเอิ้นน่ะ
คัดเลือดก็ได้ครับ
คันเป็นบ้านเฮานี่เอิ้น
คัดเลือดนี่
ต้นลำไม้ห้าง
แล้วไม่ห้าง
สำหรับ
ใส่คัดเลือด
ใส่บาดแผลแผลสด
แผลคัดเลือด
ใส่แผลสด
ใส่แผลสดนี่ต้นมันห้าง
ผมอันนี้ผมเกิดทันอยู่นี่
นี่
ใส่แผลสดนี่ดีครับพี่น้องเนี่ย
งาน ต้นสาบเสือเขาเอิ้นภาษาไทยสาบเสือเนี่ย
เขาเอิ้นว่าสาบเสือ หายากอยู่เด้เนาะใกล้สิสูญพันธุ์แล้วเด้เนี่ย
หายากครับสูญพันธุ์หรอครับต้น
ไปหาผักต่อ
สาบเสือครับสาบเสือกินบ่ได้แต่ว่าใส่บาดแผลได้ครับ ใส่บาดแผลได้ดีอยู่
ต้นกระถินนรงค์เด่นกินได้ปะเนี่ย
ต้นกระถินนรกเนี่ยเอาไปเผาถ่านครับ
<laughs> นึกว่าเอาไปกิน
ดอกนี่ก็จะไปกินแซ่บแถวบ้าวตอม ดอกอีหยังนี่เขาบ่พากินเด้อล่ะเขาบ่รู้จัก
โอ้ยเนี่ย
กินบ่ได้ดอกบอกนี่
ดอกงามมันสิเด็ดมาให้กันกิน
บ่
เลยบ่ได้เด้อ
เดี๋ยวไปเอายอดนี่กันเดี๋ยว
ผักขิกพี่น้อง
ผักพริกหลายครับ
เน้นผักขิก
ผั
บ่าวย่าว่าเป็นสมุนไพร
กพริกผักตะมิ่นปนกันเลย
เบิ่งดีๆเด้อว่าเจอขุมเก่าเด้อ
เดี๋ยวผักพริกเดี๋ยว ทางสี่มาทางสี่เอาตอมมาทางสี่เด้อ ผักพริก เนี่ยข้างในนี่แม่นหมดเลยครับนี่ ผักขิกเด้อ จะพ่อเด้อ งูใหญ่เอาไปต้มเด้อ
ระวังงูระวังงูหลามยีเบา บุ่มเด้อ
เจ้าว่ามีหลามใหญ่อยู่เด้อครับแถวนี้มัน ปลาเลือกโพดครับนี่พูดละ
อนาคอนดาเนาะ
เออ พวกละผักขิกครับพูด ผักขิกครับผักขิก ผักตะนินอ่อนครับยอดมันอุ้ยอ่อนดีครับ
เอาเบิดแล้วว่าแต่เป็นผัก
เนี่ยนะครับ
จะลวกเอาหญ้าเด้อ
เอ้ยลกจังไดนะหญ้า
นะฮะลวกให้กันบ่ไหวเด้อ
มันคุ้ยเนาะ
<laughs>
คนนี่ว่ามันคุ้ยเด้
เออ
เนี่ยครับกินให้หมดละยอดอ่อนครับนี่
โอ้งามเนาะบ่าวยาวงามครับว่ะ
งามฝนใส่ลงใส่ใหม่ๆนี่ก็ งามจังเนาะ
โอ้มื้อนี้คือเอาเด้พี่น้อง แม่นฝนสิตกซะบ่มื้อแลงนี่ที่ทำการเฮาสินั่งได้บ่ล่ะมื้ออื่น
สิลงดินน้องน้ำมัน ลึกปวดบ่อยากลงไป
สวยๆพุ่นแหล้วเนาะ บายๆพุ่นแล้วลงไปหาเก็บหอยกันนะ
ยอดผักขิกนี่มันเกี่ยวน้ำไงเชี่ยวใหม่ครับมันเอายากครับ มันเกี่ยวน้ำเชี่ยวใหม่มันเอายาก
แต่เอาหน้าตาให้เพิ่นเบิ่งคักๆก็ดู
กิน
เพิ่นสิไปเก็บ หาเพียพ่อแม่พี่น้องผมไปเก็บมันไปถึง เขี้ยหมาตดไว้เด้อ
นี่ครับ
คือกันแหละครับเขี้ยต้นหมาแม่นติบ่าวเหยา
คือกันนะครับเชี่ยต้นหมา
คือบ่ผมว่ามันคืออยู่นะ
เชี่ยต้นหมาผู้อย่างหนึ่งเพิ่นก็กินอยู่ครับ
เด้อ
เพิ่นกินกับก้อยปลา
เด้อกินได้กัน
กินได้กินได้ครับ
วานเอาไปใส่ข้าวเกรียบบ่แม่นบ่
คนละคนเอาไปใส่อันนั้นน่ะนะ
ข้าวเกรียบบ่
ใส่ข้าวเกรียบ ใส่ข้าวเกรียบก็ได้ครับ เอาถึงบ้านหนึ่งเพิ่นเอาผักขาไปใส่ต้มไก่ตัวครับผมกินนำบ่ได้แม่น
แม่นเนาะ มันแล้วแต่
ผู้มักครับ
อันนั้นเนาะผู้มักแล้วก็แล้วแต่ เบิ่งบ้านเพิ่น
แม่นแม่นแล้วแต่ผู้มัก
เว้าให้กันบ่ได้ดอกพี่น้องใส่ได้กินเบิดว่าแต่ต้มข้าวหม้อแล้ว
แม่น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 เพื่อนหน่อยมันอ่อน เป็นนี่
โอ้บ่าวเหยาให้ยักพืชสมุนไพรทุกอย่างไป
ครับครับครับ ตะปูตะพอตะเมียเพิ่นล่ะครับพากินน่ะนะ
ผักขิกเด้อพี่น้องภาษาไทยก็นี่ยังผักขิกบ่
ผักดอกขิก
ไม่ภาษาไทยไหม
ผักขิกละบ้านเฮาก็เอิ้นคือกันล่ะครับภาษาไทยก็ดอกขิกคือกัน
โอ้ดอกขิก
บ้านตลาดเขาก็มาขายนะครับดอกมันน่ะ เอาหย่อนไปลวกดีกว่าครับพี่น้อง อย่าหย่อนมัน หลายอยู่ครับหาริมเอาค่อยๆใจเย็นเอาได้เป็นกำมือครับพี่น้อง โอ้ทางนี้เป็นอยู่เบาต่อมือลูกเป็นอยู่ผมหลายหลาย ผมไม่หลายครับ
โอ้โหได้ก็เสียงรุดตายลงไปตายเลยเนี่ย
หลายครับครับ
เอาถอยทับไปหาตั้งเขาแล้วไม่ถึงหลุมเขา
ถอยมาเดี๋ยว ฟังเขาฟองเขาออกไปพุ่นกะหลายอยู่กันนี่
นั่นปะ
พักตะนิ่งกะหลายอยู่ที่เก็บไปเก็บเอาอีกอยู่ เอาเนี่ยพักขิก
เอาฝากพี่น้องได้เปล่าเนาะ
ฝากพี่น้องด้วยครับให้กดไลค์กดแชร์นะครับช่องสบายสบายต๋อมแต๋มครับ คลิปนี้ก็ขอจบสำนี้แล้วครับมันโอ้แดดครับครับลุยครับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ